ได้ได้
คิดสูตรไปเรื่อยก็
อ่า นะ
แน่นอน
นะครับ
ทำไมต้องใส่พริกป่นนะคะ
เราจะทำให้กาแฟเป็นเหมือนกับซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ด เพราะกาแฟจะมีความเปรี้ยวของกาแฟอยู่ นะฮะวันนี้เราจะสกัดกาแฟให้มีความเปรี้ยว แล้วเราเติมความหวานเล็กน้อย แล้วก็จะได้ความหวานจากปูสดๆจากทะเลระยอง ฮะสูตรกาแฟก้ามปู
อ๋อไม่ใช่คาปูนะ
ไม่ใช่คาปูเป็นกาแฟก้ามปู
โอ้
นะครับ นี่นะครับก้ามปูนะครับ
อ่า
เอ๊ะท่านผอผมสั่งไอ้คาปูชิโน่นะเนี่ย
ท่านได้กาแฟก้ามปูครับเพราะท่านเป็นประมงจังหวัดระยองท่านต้องทานกาแฟซีฟู้ดครับ
กาแฟกาปูแล้ว เหรอฮะ